สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เดินทางมาที่บ้านของพ่อถนอมงวดที่แล้วพ่อให้วิ่ง เอ่อเข้าเลขวิ่งของคุณพ่อนะคะหกนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะคะ ว่าคุณพ่อถนอมจะให้ตัวไหน ปกติตัวเลขของพ่อถ้าเลขเลขวิ่งจะไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะคะ อ่ะพี่น้อง มากันหลายแล้วพร้อมแล้วนะคะหลายช่องเดินทางมานะคะ นะไปพี่น้องไปเพิ่นพร้อมเลยเด้ มาทุกงวดน้ำหาสุงวด
ลงทงเหรอพ่อ
หาตัวยากขนาดเลย
น้ำลงทงคนเดียว
โอ้ย ไปโรงเรียนกับไปทงกับไป
ถ้าถ้าบ่เห็นพ่ออยู่นี่แม่นอยู่วัด
ค่ะ
เมื่อนั้นก็นั่งไปวัดวัดพุ่นละครับ
งวดนี้เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องอย่า
หลังโรงเรียนกับไป
รอสักครู่รอสักครู่
แป๊บหนึ่งนะคะ
เพราะเพราะเลขถึกดิ
พ่อบอก
พ่อว่างเลยก็
งวดหน้าสิหลายกว่านี้
เป็นอย่างขึ้นหลาย
ว่าจะไดก็พ่อ
มันเป็นจะได้ขึ้นหลายพ่อ
งวดหน้าสิไหลก็นี่บ่
คนสิมาหลาย
คนสิมาหลาย
จะได้เนาะดังแล้วบ่า
เดี๋ยวมาอุปสรรคแต่ละห้อง
พ่อสิ พ่อสิกลับดังคือเก่า
ครับ
ค่ะ
โอ้คุณพ่อสิกลับมาดังคือเก่างวดนี้
คือเก่า
โอ้ของแท้ตอนนี้
อ่ะขอสวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
ตามหาจนเจอแล้วครับวันนี้
ตามหาอีพ่อจนเจอ
ตามจนเจอ
มาจากไสแน่ค่ะนี่
หลายที่
มาจากสุรินทร์ครับผมมาจากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์บุรีรัมย์
โอ้ คนสุรินทร์ทีวีบ่อันนี้
มาคือกันครับผม
อันนี้เด้
มาครั้งแรกมาครั้งแรก
อันพ่อจำได้บ่นี่
ฮะ
เนี่ย
จำได้บ่พ่อ
เบา
จำบ่ได้
จำบ่ได้บ่ได้มา
จำได้
แต่เท่านั้นตาก็บ่อยากดีปานไหนอะนะ
เบาอีสานทิศแกน แล้วก็เจ๊ตู่พารวย บุญธรรมนำโชค
ครับ
แต่ก็จำได้
เจ๊ตังคนภูไทย
ถ้าก็นั่นก็สิจำได้อยู่
หลายส่องอยู่
ค่ะ
ไอ้พองพอง
ป้าแสงพารวย
ป้าแสง
ครับ
ชัดเอ่อพี่นิว
ครับ
นะคะ
น้องไม่
อ่ะ ผู้ใด
ผู้ใดน้องไม่ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมครับ
ชื่อยังน้องค่ะ ช่องยังค่ะ
ผมละแม่นไผผมนะ
บุญธรรมฝากเนื้อฝากตัวเด้อ
บุญ เนี่ยฝากตัวกระเป๋าอีสานนี่เกินนะเด้อเสี่ยวกัน
พากันมาหยังหลายก็พากันมาหยัง
ว่าพ่อแล้วว่า
แล้วว่าจังใด
ถามพ่อแล้วว่าแล้วว่าเก้างวดเหรอ
ถ้าถ้าซุ่มใดอัน มากเด็กวิ่งนี่เขาแทบทุกงวดเลยล่ะ
อืม
เด็กพ่อ
เด็กวิ่งบ่พ่อ
บาดนี้พ่อเฮ็ดสูตรเก่าพ่อหักจับตัว ไม่น่ะนะ
ค่ะ
พ่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งมาคำนวณเบิ่งแล้ว มันเข้าดี ตั้งแต่พ่อเปลี่ยนสูตรใหม่นี่มันเข้ามาตลอดเลย
ค่ะ
ครับจักงวดแล้วพ่อเขาติดกันมานี่
เข้าติดกันมาแปดงวดนี่ล่ะ
แปดงวด
แปดงวดติด
แปดงวดติดงวดนี้งวดที่เก้าบอกคุณพ่อ
พ่อพ่อผมว่ามันสิมาทั้งสองตัวผู้นี้มันยังดันมาตัวเดียว งวดก้อนนั้นมาบนตัวหนึงมาล่างตัวหนึงเลขวิ่งสองตัว
ครับ
ค่ะ
มาเบิดทั้งสอง
เลขวิ่งนี่หลุดยากพ่อว่า
รุดยาก
พ่อว่าจังใดก็อันถ้าซื้อแล้วมันบ่ถือกัน
ถ้างวดบางหันพ่อก็ประกันเลยเด้
ว่า
ครับ
ถ้าถ้าไปซื้อถ้าบ่ถือมาเอาเงินคืนน้ำพ่อได้เลย
อืม
เห็นบ่ของแท้
พ่อพ่อพ่อมั่นใจคักปานนั้น
แท้
งวดที่แล้วพ่อให้หกเนาะค่ะเนาะ
ให้หก
มาอีหลี
อืม
บ่ได้มาเอาเงินน้ำพ่อซ้
เลขวิ่งเลข
มักแต่ตัวนี้แหละถ้าบ่ถือให้มาเอาเงินคืนเลยบ่พ่อ
ครับ
เออ
มั่นใจ
พ่อมั่นใจพ่อนะ
ค่ะ
เพราะว่ามั่นใจน้ำเลขพ่อมันเขา
ครับพ่อ
ตั้งแต่ซุ่มซุ่มอยู่บ้านพ่อไปสูบน้ำใช้หน้ายังแล่นหาพ่อเนาะ
ำอืมครับ
ออกไปวัดบ่เห็น
ค่ะ
บัดนี้เห็นพ่อไปเกี่ยวหญ้าเมื่อเช้านี่อยู่นี่มัน
เขาว่าจังใดพ่อ
ให้ไปเฮียน ไปคุยอยู่เฮียนเลย
อืม
อืมมันว่าโอ้ยก็สิเรียนเสียน่ะจักหน่อยอยู่เด้องวดนี่มันว่า
ค่ะที่จัดหนักบ่งวด
เลขเจ้ามันเข้ามาตลอดเลยมันว่า
ครับพ่อ
ไปถามอยู่วัดบ่เห็นเห็นเห็นผู้หญิงน้องมานี่บ่บ่เห็นพ่อไปจูบน้ำใส่เขาเมื่อวาน
จักงวดก็พ่อ
แปดแปดงวดนี่แหละ
แปดงวดติด
งวดนี้
งวดนี้วดที่แปดแม่นบ่ค่ะ
งวดที่เก้าง หรืองวด
แปดแปดบางหันมันเจ็ด
โอ้
แม่น
เออ
แม่นงวดที่แปด
เออ
นี่งวดที่แปด
ซุ่มเจตังมาทายนี่ว่างวดที่เจ็ดนี่
ค่ะ
งวดแปด
ค่ะ
งวดนี้งวดที่แปด
ถ้าได้เข้าแล้วต่อเลี้ยงเลยเลขพอน่ะ
อ๋อ
อืม
บ่หยุดได้บ่พ่อ
บ่มีอันนั้นเลย ช่วงพ่อดังๆมาหาก็ต่อเลี้ยงเลยปล่อยตัวไหนตัวนั้นเลยคนสืบปึ๊บเลย
ได้ยินข่าวว่า
แถวนี้แสดงว่าถือเบิดหมู่บ้านที่สนะพ่อ
ก็ห้วยถือคักอยู่นั่นแหล้ว
อืม
ซุ่มทายเขาเจ้าก็มาทายหลายคนอยู่ดิ
อีหยังก็พ่อว่าอั่นงวดนี้พ่อจะกลับมาดังบ่
กลับมาดังอีก
พ่อว่า
พ่อบอกว่าจะได้ก็งวดนี้ล่ะ
ซุ่มมาหาพอนี่ต้องได้กลับมาอีกงวดสิงวดหน้านี่
กลับมาอีก
กลับมาหมดทุกคนเลย
กลับมาหมดทุกคน
ผมอยู่ใกล้เฮ็ดจะได้ก็ต้องมาล่ะพ่ออยู่ใกล้อยู่สุรินทร์พุ่นใดพ่อ
โอ้บ่ไก่เด้สุรินทร์
หึใกล้บ่พ่อ
ไก่
ใกล้เลยเนาะ
อยู่เด้
ไกลอยู่แล้วว่ะ
ไกล
อยู่นั่นกับบุรีรัมย์นะ
เออบุรีรัมย์
อืมทั้งพี่ก็ร้อยเอ็ดโอ้มีแต่คนมาใกล้ๆตัวนี้
เออมีแต่ผู้อันนั้น
จะได้ก็ได้กลับมาอีกเนาะพ่อเนาะ
กลับมาอีกคือเก่าแม่นบ่พ่อ
กลับมาอีกคือเก่า
แต่ว่า
มาหลายก็เก่าแล้วว่ะ
มาหลายกว่าเก่า
สิร้ายกว่าเก่า
กลับมาหลายไทยหลาย
เจ้ามาแตะไสเจตุ
ตอนสิกลับพ่อก็ยังบอกอยู่นี่งวดหน้านี่สิหลายคนนี้คนพ่อ
แม่นเจ้าสิได้มาทายพ่ออีกพ่อว่าแล้วค่ะเรียวังหัน
ยังบอก งวดงวดบางหันพ่อก็เว้าเด้
อันมันเป็นตาได้เข้าฮอดบ่ล่ะพ่อคันมาหลายกว่าเก่า
เลขพ่อช่วงช่วงนี้พ่อมาแน่นอนเลยล่ะ
ค่ะ
แน่นอนเลยทั้งดัง
คันแตกงวดนี้นี่ YouTube จักสิเข้าถึง
งวดมันดังบางหันโมเมนต์หน่อยงวดเด้อพ่อน่ะ
ครับ
สองตัว
เอางวดนี้งวดนี้
สาม ตัวเขา
เอาบาทนี้งวดนี้พ่อบาทนี้
เว้าสู่
งวดนี้พ่อกับเฮ็ดสูตรพ่อมาดีแล้ว
เอฟ ซี ฟัง ตัวใด
พ่อก็บอกเฮ็ดงวดนี้วิ่งแปดกับหนึ่ง
แปดกับหนึ่ง
เอาเขียนแปดกับหนึ่ง
งวดนี้วิ่งแปดกับ
เอ องวดนี้แปดกับหนึ่ง
ครับ
หันมาทางพี่แน่พ่อ
เออ
ว่าจะได้เกาะ
แปดกับหนึ่งงวด
มาบอ
มาแน่นอน
มาแน่นอน
อืมมาแน่นอน
เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
เข้ามาแล้ว
พ่อถนอม
แปดงวดติด
แปดงวดติด งวดงวดนี้พ่อก็ว่าเขา
งวดนี้
แปดกับหนึ่ง
แปดกับหนึ่งเอา
อยู่ใกล้มันได้กับสิมาเด้อพ่อเด้อ
เออถ้าถ้าถ้าเลขสองโตวนั่น
ตัวใดพ่อ
ซื้อแปดหนึ่งเลย
แปดหนึ่ง
เอากอดคอกันมาเลยเนี่ย
แปดหนึ่งหนึ่งแปดกลับไว้ มันสิเสียเที่ยว แล้วก็บนล่างไว้
ครับ
อืมปอล่อ
อืมเลขเลขเลขพ่อ
บอลอ
ส่วนมากมันก็บนล่าง แต่บนเน้นบน
เน้นบน
เน้นบน
เน้นบนบ่พ่อ
เน้นบน
อืมคุณพ่อบ่มีตัวที่สามให้บ่พ่อ
ตัวสามนี่เอาหาใส่คือเก่างวดงวดบางหันพ่อก็เอาหาเด้ใส่
บ่อืม
ห้าหกหนึ่งงวดบางหันพ่อเอาใส่
มีสองหางแค่นี้บ่พ่อ
มีเท่านี้เลขพ่อสิบ่หลายคู่
โอ้ครับ
เลขพ่อสิบ่หลายคู่
จำพ่อเราว่าได้กลับมาหาเราล่ะเพราะว่ามัน
ไปกลับ
เลเลขพ่อสิบ่หลายคู่
แต่ว่าเน้นบนเนาะพ่อเนาะ
อืมซุ่มเซียนซุ่ม
พ่อถนอมเอาเขียน
แบบซี่ได้หลายนี่ ถ้าชอบนี่วิ่งเอาเลย
บ่พลาดหรอกพ่อ
บ่พลาด
แปดกับหนึ่งบ่พ่อ
แปดกับหนึ่ง
ถ้าหนึ่งกับแปดตัวใดเด่นที่สุดเหรอพ่อ
ฮะ
ระหว่างหนึ่งกับแปดนี่
ห้าสิบห้าสิบซ้ำกัน
สำคัญเลย
ครับ
อ๋อ
ห้าสิบห้าสิบซ้ำกัน
ก็กอดข้อกันมาจน
กอดคอกันมาเลยเหรอแปดกับหนึ่ง
เลขพ่อเวลาใหายเลขวิ่งนี่มักจะกอดคอกันมาบ่คะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดไปกลับเนาะบุญลางแต่ว่าพ่อบอกว่าให้เน้นบน เนาะสาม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 โต้ก็เอาหาใส่หลักร้อยนั่นบอกพ่อ
ครับ
อ่ะโอเค
ตัวหนึงกันไว้รักร้อยเอาเกตใส่
เจ็ดยังพ่อ
เกตแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปด
แปดหนึ่ง
ตัวกันตัวกัน
เอา
เขียนตัวน้อยๆ
ตัวกันไว้
เจ็ดแปดหนึ่ง
แต่ส่วนมากมันบ่ไปหรอกหักกันไว้
กันไว้เนาะ
ครับ
เออส่วนมากเลขพ่อมันนี่เข้าตรงๆเลยแต่มันเข้า
อืมครับผม
เออมันสิเข้าตรงๆเลย ซุ่มมักเลขวิ่งออกไปแล้ว
สรุปแล้วเลขมีหางเดียวพี่น้องแปดหนึ่งหนึ่งแปดแต่ว่าหลักร้อยนี่เอาเอาหาใส่
เอาหาใส่กับเจ็ดใส่
กับเจ็ดใส่
กันไว้เจ็ด
เจ็ดเป็นแค่ตัวกันแค่นั้นเนาะ
เออแค่แค่ตัวกัน
อ่ะ
ถูกป่ะพ่อ
เขียนแล้วแล้วถือว่า
ถูกป่ะเนี่ย
ตามนี้บ่
ถูกถูกถูก
อ่ะให้พ่อโชว์เนี่ยเบิ่น
เออแดงจึงคืน
แคปหน้าจอพี่น้อง
เลยพ่อ
อ่ะ
รอบสิมา
ตรวจดีๆแล้วพ่อเด้อ
ครับผม
เบิ่งคักๆเด้อพ่อเด้อ
กลับไว้ยังสี่ล่ะ มันดีส่วนมากมันตัวตัวเดียวนะมันหันกันไว้
อ่ะพี่น้อง
อืม
นี่นะคะ
มุนตการจบ
ทางนี้
แคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะเอฟ
แคปเลยนะครับ
ซี ตัวเลขของพ่อถนอมนะคะ
ตัวเลขบ่หลายบ่ต้องอธิบายหลาย
ถ้าแล้วถ้าผมเราค่อยๆหมุนมาพ่อ
ถ้ามัน
เดี๋ยวหันมานิดนึงทางนี้ยังพอเห็นจ้ะ
พ่อหมุนมาทางนี้ก่อนแล้ว
แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคพ่อสำเนียงเอามือออกจากเลขแปดนะพอพอเห็นโอเค
ค่ะ
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องอ่ะตัวเลขของพ่อถนอมนะคะ ว่าจะได้ก็พ่อ
แปดหนึ่งหนึ่ง
ถ้าบ่ถึกนี่ให้มาเอาเงินบ่
ว่าถ้าบ่ถือกับเรียกแล่นนี่มาเลย
โอ้สำหรับเลขแลน
พ่อแล้วก็บ่ไปไสพร้อมอยู่เฮียนตลอด
สำหรับเลขเรียนถามว่าถือนี่มาเอาเงินเลย
เออพ่อมั่นใจพ่อคักคือกันงวดนี้
ค่ะ
หน่อยๆแข็งๆนะพ่อเนาะ
ครับหมุนมาทั้งดีนะเด้อพ่อเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะ
โอเคแล้วนะ
ท่านผู้ชมพ่อถนอมมาแล้ว
ทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสำหรับตัวเลขของพ่อถนอม
พอลงตามอีกจักหน่อยครับตามตามเลยหมุนเอาวางเลยครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ